ຍ້ອນเฮามีที่ไว้แหละออกไปเฮาไปเมาไปเฮ็ดเอง
อืม
เห็นเงินเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแสนแสนกว่า
เดือนหนึ่งอะบ่ได้เป็นแสนเลยติ
วิกสิบห้ามื้อนี่ไปไปขึ้นเงินนี่ได้แสแสนหนึ่งแสนสาว
โอ้ได้ดีอีหลีตัวนี้
บางวีคนะ เออ สองพัน เดือนละสองสามพัน ที่หลายไปได้เงินเดือนเจ้าเนาะจะเป็นลูกน้องเขาก็เดือนหนึ่งหมื่นหมื่นปลายแม่นว่าแหละ อืมมาค่าห้องค่าบัตรเจ้า ผัวเมีย ออกไป ไปเมา ไปต่อรถ เดี๋ยวว่าได้เงินมาอยู่บ้านไม่ใช่โอ้ย
พวกเจ้าไปยังใครได้มายังว่าได้อันธุรกิจ
โอ้ยแบบ
อืม
ก็ชีอันน่ะหัน มาก็แทบบ่ได้อันนั้นจะเฮ็ดหน้านี่มันเมื่อยขี้ขลาด
อืม
เบิ่งแล้วมันบ่จักแนวเฮ็ดโอ้ว่าจังซี่แล้ววนไปวนมาสิไปไทยคือเก่าแล้วค่อยเมื่อยแต่ไปแล้วไปไทยฮะ
อืม
ไปกลับมากลับไปกลับมาบ่สิได้ดอกของของข่อยก็คือข่อยเว้าแหละ
อืม
คนมักลิ้นมักเมาแหน่
อืม
งานก็บ่ได้เฮ็ดตกงานอีก
อืม
อย่ามาแต่ลิ้นหลายเด้อบัดนี้เขาเขาหายเด้เนาะเฒ่าแก่ มาปานนี้ท้อแล้วบาดนี้ กลับ หนีแต่หันมาอยู่บ้าน โอ้ว่า ขอค่ารถนำหมู่มามาตั้งหลักอยู่บ้าน ขนาดอยู่กับเมียผู้นี้ได้
อืม
ยังลิ้น <laughs> ยังมันคนเนาะคนตะกี้มัน ว่าง่ายๆว่าตะกี้คือก็มีแต่ว่าโทรศัพท์อันอันนั้นเนาะไอ้ไอ้โตมัน ยังถ่ายรูปบ่ได้ยังเบิ่งเพจเบิ่งไลน์ยังได้นะมันบ่ทันสมัยว่าซั่นเนาะ ผู้คืออยากได้เพียงดอกมีแต่ คือเว้าแหละ มันแต่เมาเลยก็ สองสามมื้อจึงได้สว่าง
<laughs>
ป้าป้าน่ะก็ยังบ่ถอยได้มามาบาดเออคือเออ ไปใหม่อีกไปไปอยู่ต่อรถ ไปนำเขาบักแลพับนี่แหละ
อืม
ไป ย้อนเฮามีที่ไว้แหละออกไปเฮาไปเมาไปเฮ็ดเอง
อืม
เห็นเงินเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแสนแสนกว่า
เดือนหนึ่งอะบ่ได้เป็นแสนเลยติ
วิกสิบห้ามื้อนี่ไปไปขึ้นเงินนี่ได้แสแสนหนึ่งแสนสาว
โอ้ได้ดีอีหลีตัวนี้
บางวีคนะ เออหากเฮ็ดงานนี่รอดตายคือว่าแหละ
อือๆๆ
อืมคือเห็นแล้วแหละไปไทยนี่
อือๆ
เจ้ามันมีโอกาสมันเป็นอันนี้ของเจ้า เขาก็เปิดให้เฮ็ดโอ้บัด
อืม
สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วบางมื้อก็
เออๆ
เฮ็ดบัดยามกินก็บ่เว้าอีกนะเมื่อยกิน
อืม
เออก็ยัง
บ่
ยังมีกำลังใจสู้เออมันได้หลายเนาะ
เออได้หลายเดือนเป็นเดือนนี่แสนกว่าเป็นแสน
บ้านนี้ สิบสิบห้ามื้อเงินออกเทื่อหนึ่งเด้ เจ็ดแปดหมื่น
อืม
มีได้บ่ได้ฮะ
อันนี้สองผัวเมียหรือเจ้าผู้เดียว
ชอบเมียก็บ่ได้เฮ็ดเมียมีแต่เฮ็ดกับข้าวให้ลูกน้องกินคือแบบนี้โลด
อ๋อแบบรับเหมา
เออครับเมา
อืมอืมอืมและเงินอันเป็นแสนน่ะยังสิมาจ่ายลูกน้องต่างหากบ่
จ่ายลูกน้องตกอยู่ผู้ละหกเจ็ดพัน
เออ
เรามี
ลูกน้องสามคน
เออเออเออ
จ่ายเบิดอยู่สองหมื่นป้ายสามหมื่น
เออเออวันนี้เฮาก็เหลือๆอยู่แล้วเนาะ
อ่า ยังบ่ได้นี่ยังว่าเรือเรือใส่บัญชีนี่แสนหนึ่งแล้วนะ
เออ
เออ
จะม่วนนะดิ
เสาะเจ็ดเจ็ดอ่าเจ้าจ่ายค่าลูกน้องแล้วเรืออยู่เจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นป้าย
เออเออ
เจ้ากินซะเดือนน่ะ
อืม
ในในอันสิบห้ามื้อก็ยังบ่เบิดดอก
อืม
อืมเจ้าสิกินเบิดเท่าใดเอามาเลี้ยงลูกน้องก็ มาเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงลูกน้องก็เขาก็ เขาก็ซอยออกนี่
อืม
เขาหักเขาให้หักขากับเขาเขาซอยขากับเขา
อืม
พันอืมเขาก็ เขาก็เรือเก็บโอ้ยเขาไปลูกน้องไปอยู่น้ำข่อยเดือน เดือนละหมื่นเต็มๆนะเขาไปส่งมาบ้านเขาอ่ะ
อืม
อืมพวกนี่แบบนี้แล้ว ของอะไรเขาเห็ดไอ้เขาต่อรถ
อืม
อยู่ต่อรถ
อืม
รถพ่วงรถ เขาเห็ด
รายได้ดีขนาดเนาะ
อืม ช่วงนะคือคือช่วงนี้ก็แทบ พอจะทันแหละครับเพราะย่ำได้แต่เป็นย่ำเดียวนี้อ่ะ
อืมอืม
คนมันเห็ดลายเด้
หลายงานเนาะ
อืม
แต่กี้คนมันคนเห็ดบ่ลาย หลายมัน เฮ็ดเนาะบ่ได้
ฟ้าโต
ย่ำ
ปีหนึ่งมันก็สิบ่เป็นล้านกว่าบาทพู้นบ่ได้เงิน
คอยไปอยู่หัน
แสดงว่ามาได้เงินได้รอบหลังมาตั้งโต๊ะเลยบ่
เบิดประมาณอยู่หมื่นหนึ่งคืนนั่นหัน
อืม
กับกับชื่อเลขหันอยากถือรางวัลที่หนึ่งอยากมาความยังโลภได้เออ
<laughs> ตึกแล้วนิดนึง
เมื่อได้เลขออกนี่ใส่ผู้ที่เต็มคัดซ้ำแล้วเลย
โอ้
อันใบลอตเตอรี่
เออเออเออ
ใส่ซ้ำมา
เออเออ ปัจจุบันบ่เคยถือกับดิ
คือแต่เลขสองโต้กับกับเลขเลขหนาหันเลขหนาสามโต้หัน
เออ เออเออ
ตอนนั้นแหละบางทีได้ถือเลขท้ายตัวหนึ่ง
อืม อืม
ได้ขึ้นอยู่น้อยนึงซื้อเลขนี่เบิดงวดงวด
เออ
บ่คุ้มเลยเนาะ
ละหมื่นป้ายเอองวดละหมื่นป้ายหันเบิดบางงวดสองหมื่น
เออ อืม
เคยถืออยู่ไล่ร่วมแหละประมาณอยู่แสนกว่า
เคยถือคำบ่
แม่นไปถืออัน
เออ
ถือไอ้
รางวัลที่สองที่สามบ่
ถือสามโต้หันออกมันเลขมันออกแปดสี่ศูนย์ปีก่อนหันสองเถื่อออกฮะ
เออ
แปด แปดสี่ศูนย์แล้วก็สี่แปดศูนย์แล้วก็แปดสี่ศูนย์นี่มันออกก็ถือสามเถื่อ
เออ
อ่า
เลขตัวเดียวนะบ่
เลขตัวเดียวฮะถือกันอันถือกันตรงหันเถื่อนึงถือตรงหัน
อืม
ลอยคูณลอยแล้วก็ที่เหลือไม่ได้ถือโต๊ด
อืม อืมเลขใต้ดิน
อ่าถือโต๊ดถ้าก็ได้อยู่หมื่นป้าย
อืม อืม
ลอยลอยหนึ่งเด้
มาที่นี่มาลงทุนอันเฮ็ดนี่หาเบิดเท่าใดอ้าย
เบิดลายเลย แบบบ่ได้ไหลบ่บ่จักเงินสดบ่จักหยังฝากไว้นะคันถ้าตอนเฮายังอยู่บนเฮาก็ ปะไว้นะป่าให้เราไปหมุนซื้อข้าวหยังก็
อืมอืม
ไปแล้วแล้วเขาเที่ยวแต่ แล้วเที่ยวจะเอามาให้
อืม
เบิดลายอยู่เกือบล้าน
ลงทุนนี่เกือบล้านบ่
อ่า
คือว่าแล้วมันต้อง
อืม
ลดอิหยังอีกเนาะ
โอ้ยทุน ขนาดใด เจ้า ทวิตเนาะเจ้าต้อง เริ่มใหม่บ่จักเล็กบ่จักเจ้าถมดินเนี่ยเจ้าไปนั่งนำถมดินนะก็บ่แม่นง่าย
อืมเพราะมันรูปเนาะอยู่หั่นน่ะ
ลาบ่เพียงเออ
เออมันรูปแห้งอยู่หั่นน่ะ
อ่าราคาก็เบิดอยู่แสนกว่า
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำเฮ็ดซ้ำนั่นก็แสนกว่าคือเก่า
เออ
แสนกว่าสองแสน
บัดนี้ต้องซื้อโฮงซื้ออิหยังมันเนาะซื้อซื้อเครื่องอัดดินบอกดินบล็อกอีกแต่ละอย่าง ก็ยังดีแหละยังว่ามีธุรกิจพวกเฮามาแต่ไทยพากันนั่งเสลิมเสลิม
ว่าเจ้าหรือว่าบ่นั่นก็ จะอยู่แบบของเจ้านี่มันสบายแบบข่อยมันเมื่อยข่อยยังอยากเศร้าไปหาอยู่
เออได้เงิน
<laughs>
โอ้ยได้ก็บ่แม่นว่าเจ้าอันนั้นเนาะได้คืออันอย่างคือข่อย เจ้าให้ข่อยนี่ข่อยก็ไปซื้อ ซื้อปูนซื้อแร่ซื้อทรายมาผลิตนี่เด้บ่ซื้อ
เออ เออเออ
ว่าเงินมันเป็นเงินหมุน
แม่นเงินหมุนมันบ่แม่นว่าได้ไปแล้วเป็นก้อนเก็บเนาะ
เออมันบ่แม่นได้ไปคือสร้างเฮ็ดเฮือนขนาดว่าสร้างเฮ็ดเฮือนได้มาว่าสิบ่ซื้อยังยังซื้อ
เออ
ได้ไปนัวกินเนาะเว้า
แม่นแม่นทุกอย่างมันคือการลงทุน
เออมันต้องอันนั้นเออแต่สร้างเฮ็ดเฮือนยังยังได้บ่หนึ่ง
อืม
บ่ได้จ่ายลูกน้องยังมากมายหั้นนะ
อืมจ่ายลูกน้องเดือนหนึ่งเท่าใด
อืม อันนี้ซุ่มนี่หั่นเดือนหนึ่งสี่ล้านปลาย
สี่ล้านปลาย คือจังเฮาเห็นบางเทื่อมีฮอดเจ็ดแปดคนบ่ลูกน้อง
อืมซุ่มนั้นสองคนหันผู้ละหกล้าน
โอ้มีประสบการณ์แม่นบ่
เออซุ่มนายสาม
ค่าเฮ็ด
เออ
เขาคอยเขา
บัดนี้ รวมๆเดือนหนึ่งก็สิบ่
เขาเว้าแล้วก็แล้วเรื่องงานนี่มันน่ะนะเขาบ่ได้ไปลำบ่ได้ไปหยังนะ
เออเพียงแต่บอกจะได้เท่านั้นเท่านี้เนาะ
เออมีแต่เฮาเฮาเขียนใบสั่งเอาโลด
อืม เออเออเออ
เท่านั้นเท่านี้เด้อ
เรื่องเฮ็ดบ่ต้องวนแม่นบ่
เขาก็เฮ็ดเท่านั้น
มีแต่หาส่งของอย่างเดียวเนาะ
อืม
เฉพาะลูกน้องนี่ก็เดือนหนึ่งยี่สิบ สามสิบล้านฮอดบ่ เฉพาะลูกน้อง
สาวปลายสามสิบมันมือมันมันมาครบไปก็ไล่เอาโลดแหละ
อืม
แปดเก้าคน
สามสิบล้าน
เอาแล้วแหละ
โอ้เดือนละห้าเกือบที่ว่าเกือบที่ว่าห้าหมื่นเนาะ เดือนหนึ่งนี่จ่ายลูกน้อง
วันนี้เจ้าเช้าเที่ยงได้เมื่อนี่เมื่อกี้เขานี่
อ๋อกินข้าวนำบ่
อืมเขาเช้าเที่ยงและเขาน้ำแรงเอ็มร้อยและกระเพาะกระเพเนี่ยอยู่น้ำเจ้าเบิดแล้วนะว่าง่ายๆว่าเขาซีขี้หูขี้ตามากินน้ำเจ้า
กินข้าวนำจักคาบ เออ
มีแต่เขามากินข้าวแรงเขาอยู่เฮือนเขาเท่านั้น
อ๋อทั้งเช้าทั้งแลงเอ้ยทั้งเช้าทั้งเที่ยงกินอยู่พี่
อ่า
เข้างานจักโมง
เจ็ดโมงบางทีก็เขามาเจ็ดโมงป้ายเจ็ดโมงครึ่งแล้วแล้วมันธรรมดาธรรมดาหั่นเอาให้เขาเจ็ดโมงมัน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 บ่ฮอด
อืม
อ่าเฮ็ดเขาเขาเฮ็ดแต่เช้า
นะอยากพักก็พักตอนเที่ยงเอาบ่
มาแล้ว พักต้นเที่ยงอ่ะชั่วโมงครึ่ง
เลิกห้าโมงบ่
สองชั่วโมงบ่ได้ยามมันแดดเขาก็พากันกินข้าวแล้วพากันนอนยาเขา ตอนช่วงเที่ยงนะไล่สรุปแล้วก็เฮ็ดงานมื้อละแปดชั่วโมง
อืมเลิกห้าโมงเนาะ
เฮาอยู่ไทยเฮ็ดงานวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงตลาดคลองเตย
เฮ็ดตลอดเป็นว่า
เออยังได้แต่เท่าไรด้วยวันหนึ่งสามร้อย
แม่นนะ
<laughs> อยู่ที่เขาเองเจ้า
เออเออ
เขาห้องน้ำกระจ่างเขาโอ้ยมันผ่านมาเบิดแล้วเนี่ยเขาชูดีพอตายแล้วแบบนี้ว่า
อืม เออ
<laughs> จนว่านี่เนี่ย
แม่นเลย เอ้าพวกเฮาก็แต่ก่อน ไอ้เฮือนเขาเฮือนเช่าเขาซื้อนี่บ่ค่อยได้เด้สิไปได้ไปได้อยู่บางบ่อเพราะว่าบ่ได้เช่าห้อง บัดนี้เงินออกมาเฮาประหยัดเอาหั้นนะ
เออ
บ่ได้เช่าห้อง
อยู่อยู่อยู่แถวนอกนะครับไปอยู่ดินเนี่ยเห็ดตะเพิงยังอยู่ก็ได้นะ
อืม
ที่อะ เฮ็ดกระต๊อบกระแตบอยู่สองผัวเมียเฮาไปอยู่ชลบุรีนั่นแหละเฮาจังได้เงินเฮาบ่ได้เสียค่าเช่าค่าหยัง
เออเออ
กินก็ไปหาอันของกินแถวป่าและ
เออ
หนูเป็นนกเป็นนั่นกระหอกกระแตเอ้ยกระป้อมเมียเอ้ยแถวข้างล่างบ้านจังซี่แหละปูป่า
อืม
เออเฮาบ่ค่อยได้เสียแนวนั้น เออ อยู่ในคลองเตยเนี่ยโอ้ยซื้อเบิดทุกอย่าง
ของเตยมันเป็นในเมืองเนาะ
เออ เข้าห้องน้ำยังเสียเลยสิบห้าบาทสิบบาทค่าน้ำ
อืม
มื้อหนึ่งเขาจักเทื่อเจ้าว่า
เนาะ
อืม
บัดนี้อยู่ตลาด
โอ้ย แต่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วเฮาเฮาม่วนถือว่าเฮามีกำลังใจเฮ็ดเวียกต่อหั้นนะ
อืม
เออเฮาก็แนวนั้นนะ กลางคืนมาแล้วพาลูกน้องไปอันบางแสน
อืม
เออ มันอยู่ใกล้เด้กับบางแสนเมาไปแล้วเบิดละคืนน่ะหมื่นป้าย
แม่น อืม
อ่าพาเขาไปลิ้น กับตัวเองอย่าไปลิ้นเนี่ยมักไปลิ้นแน่นั่นนะ
อืม ใครอยู่ดอก รายได้เดือนละเป็นแสน
คันว่า
หักหันหักนี้ได้เจ็ดแปดหมื่น
คันว่าคิดคักๆหั่น เจ้ายังสิมามาเฮ็ดธุรกิจนี่จะใช้ทุนหลายนี่จะตั้งใจเก็บหั่น จะมาหั่น สบายแหละ
เออ
บ่ลำบากปานใด
เออ
น้อยมาถึงเจ้าหน่อยเนาะเจ้าต้องดิ้นสู้
เออเออ
คือเว้าแหละคนเฮาคันมันบ่สู้มันมันบ่รู้จัก
แม่นเลย มันมันต้องผ่านมาก่อน
เออ
ผ่านแล้วแล้วพอย้อนไปแล้วคิดเสียดายเออ
เออ คิดจะได้แหละ
เออ
ว่ามันเป็นบทเรียน
เออ
อันคือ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 เจ้านี่จะมีที่เจ้าเลี้ยงแม่
เออ
ไปขายเจ้าจะปล่อย มันหน่อย มันเจ้าได้จะขายเดี๋ยวขายเจ้าของนี่ฮะหาก็มาเลี้ยงนี่ สี่ห้าเดือน
เออ
ซื้อซื้อมาแพงนะ มันสิบสองล้านสิบสองสิบสามล้าน เมียเที่ยวอันส่วนขายหาขายไปเจ็ดแปดล้าน ซื้อมาสิบสามล้านนี่แบ่เช่าแบ่สามสามสิบสามสามสิบสี่โต
สามสิบสี่ตัว
หาขายไปเจ็ดแปดล้านนะกินไปเลยสี่โต คือว่ามันได้ทุนเลยนะ
เออเออ
บาทโตมันเรือนี่ยังเช่าโต
เป็นไร่บ่
ยังเป็นเช่ายังเรือเลยอ่ะ
มันออกลูกตลอดเลยเนาะ
เออ
อืม
นั่นแหละจะว่าที่เจ้าอันนี้เจ้าเที่ยงเจ้าจังปล่อยมัน
ปล่อยอันนี้เลยเห็นบ่
ปล่อยมันกินเลยแถวนี้ฮะ
โอ
นี่แหละมันมีหัวเนี่ย
เที่ยง้หรือบ่ายเลยนะฮะ
อืมได้ยินแล้วก็ทึ่งในรายได้ของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง ป้าตัวเดือนละแสนกว่าบาทเนาะพี่น้องป้าสุดยอดอะลี <laughs> สลาเนี่ยกลัวสิได้เงินเดือนหนึ่งได้กลัวสิได้เงินแสนนี่คิดว่าประมาณหาเดือนเนาะพี่น้องเนาะเก็บเดือนละสองหมื่นประมาณหาเดือนจึงจะได้เห็นเงินแสนเนาะพี่น้อง ตาสะออนเขาเจ้า เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเขาเจ้าว่า ไปเฮ็ดงานอยู่อู่ต่อรถว่าซั่นแบบว่าเขาเจ้าก็มีไหวพริบหั้นแหละมีความสามารถหั้นนะสามารถรับงานเหมาเองได้ก็รับจากเฒ่าแก่หั้นแหละพี่น้องเฒ่าแก่หางานมาให้ลูกน้องก็แบบเฮ็ดแบบเหมาเอาหั้นนะพี่น้อง อ่าไปขึ้นเงินสิบห้ามื้อไปขึ้นเงินเทื่อหนึ่งว่าซั่น บางอ่าเดือนหาได้วิกละแสนสองว่าซั่น ป้าโตเห็นแล้วแล้วกับตาสะออนเขาเจ้าเนาะ สะออนในอันอ่ารายได้ของเขาเจ้าหั้นนะ ปีหนึ่งอะได้บ่แม่นเป็นล้านล้านกว่าบาทบ่พี่น้องปีหนึ่งนะ อ่าเขาเจ้าก็เล่ามาหั้นแหละว่าอยู่ในอ่าสถานการณ์นั้นที่ผ่านมากะ มีแน่ที่แบบว่าเขวเนาะแบบว่ามีหลินมีกินมีเที่ยว แต่เขาเจ้าก็สามารถดึงสติเขาเจ้ากลับมาได้เนาะอ่ามาเก็บมาออมมาเก็บหอมรอมริบเพื่อเก็บเงินเก็บทองเนาะเขาเจ้าก็ อ่า ได้หอบเงินล้าน มาเปิดธุรกิจอยู่ลาวเนาะพี่น้องก็เป็นโรงอาโรงงานอัดดินบล็อกโรงงานหล่อเสา โรงงานน่ะ เกี่ยวกับ อ่าโครงการก่อสร้างอะนะพี่น้องสลาก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ไปเป็นลูกค้าเพิ่นเนาะไปส่งสั่งน้ำเพิ่นตลอดเลยเพราะว่า ร้านของเพิ่นน่ะสิใกล้บ้านสลาเนาะพี่น้องเห็นแล้วแล้วก็สะออนเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามีไหวพริบเขาเจ้ามีความรู้อ่าเขาเจ้าได้แบบว่า นำความรู้จากการไปเฮ็ดงานอยู่ไทยมาต่อยอดอยู่ลาวเนาะมาเปิดธุรกิจหันนี้นี่นั่นแล้วก็เฮ็ดให้ชีวิตของเขาเจ้านี่แบบสบายเลยเป็นเสือนอนกินสิเว้าแล้วก็ได้มีธุรกิจที่ดีเนาะพี่น้องธุรกิจขายเครื่องก่อสร้างอยู่ลาวนี่ค่อนข้างที่บูมนะทุกมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าคนลาวเขาเจ้าแบบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านหลายเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างครอบครัวสลากำลังที่เจ็ดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องพอเห็นเขาเจ้าแบบว่าได้เงินได้ทองก็สะอ้อนเขาเนาะพี่น้องสละเสือได้คนที่ไปเห็นงานอยู่ไทยนะคนใดที่มีไหวพริบที่ดี คนใดที่มีความรู้หั้นนะ อ่าแสดงอ่าความกล้าหาญออกมาสละเสือคนคนนั้นน่ะได้งานที่ดีเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อิหยัง ทำบ่ นี่แหละพี่น้องสละกะมาอัปเดตให้พี่น้องฟังมานะให้พี่น้องฟังอ่ะสบายดีก่อน สบายดี <laughs> สลากก็สิขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลาแน่สบายดี สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ